หมู่7นะน้อยเล่นเล่นเล่นนั่น นะครับ เขาเป็นแชมป์มานะครับเป็นแชมป์นะครับ
เอา สวัสดีครับพี่น้องมองไปสู่ผู้สุขคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอก
หมู่ที่ 7 นะครับ
Channel นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการแข่งขันกีฬา
มีหมู่7กับหมู่ 9 นี่นะครับวอลเลย์บอลหญิงนะครับ บางปีก็ชิงกันเองนะครับอ้าวหมู่9ได้ส่งครับส่งข้ามไปแล้วครับ
สัมพันธ์หมู่บ้านนะครับ ระหว่างหมู่เก้ากับหมู่
คุณต่อยเฮ็ดที่ก็นั่นนี่
เอ็ดบ่ครับ เดี๋ยวทาง
เฮ็ดที่ก็เก่า
เป็นประกาศอีกรอบนึงนะครับ
ครับผมครับผม ตอนนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลของเรากำลังเริ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้นักฟุตบอล ทีมรวมของเรานะครับท่าน นายกได้ส่งลงมาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่อบตนะครับมาแล้วนะครับ กับคณะครูนะครับ เปลี่ยนส่งนะครับหมู่7ได้ส่งครับ เตรียมพร้อมดีๆเด้อหมู่เก่าเอ้ยเพิ่นเสิร์ฟแห้งไปไหนนั่น เอาชมต่อชมเชียร์ต่อได้นะครับ ตอนนี้กีฬาของเรากำลังเริ่มขึ้นแล้วครับวอลเลย์บอลนะครับหญิงนะครับ โอเคครับ ฟาดกลับไปยังรับได้อยู่ครับ <laughs> อาจารย์แป๋ว ฟรีคิกเบาๆนะครับไม่ข้ามนะครับ เป็นอะไรแต้มอยู่ฝั่งหมู่ที่7นะครับ กรรมการบอกส่งต่อครับหมู่7ข้ามไปแล้วครับ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ หยอดเบาๆมานะครับยังได้อยู่สองจังหวะ เอ้า ตีไม่ข้ามครับไม่เป็นไรครับ ได้ครับ เป็นแต้มของหมู่ที่7นะครับได้แต้ม สำหรับนักกีฬาฟุตบอลหมู่7ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ทาง คณะครู โรงเรียนบวกอบตนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ อุ้ยนักกีฬาหมู่7มีแต่คนหล่อๆอุ้ยสุดยอดแท้ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ หมู่เก่าหมู่เฮาเสียแต่คือเพิ่นมาเนาะพี่น้องเลยนะครับแต่งตัวหล่อๆมาเลยนะครับ ชุดกีฬานะครับ เพิ่งแข่งขันไป อาทิตย์ที่แล้วเองนะครับนี่ได้รับเกียรติจากแท็กเกอร์นะครับปรบมือให้แท็กเกอร์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะครับท่านเป็นนักกีฬากิตติมศักดิ์นะครับเดินทางมาจากรัฐโคโลราโดนะครับเพื่อมาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับ หมู่ที่7ของเรานะครับผลแพ้ชนะไม่เป็นไรครับเน้นความสนุกสนานครับ happy happy ครับ นะครับ <laughs> ของเราพร้อมหรือยังครับท่านอาจารย์ รู้สึกว่า นักกีฬาทางสอบตเขา เห็นแวบๆแล้วครับเมื่อกี้ครับครับคงจะพร้อมแล้วนะครับ ครับครับ ตอนนี้รอนักกีฬาแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาดูวอลเลย์บอลครับกำลังสนุกสนานนะครับช่วงนี้นะครับ ยังรอนักฟุตบอล จาก ทีมรวมนะครับ ตอนนี้อาจารย์แป๋วนะครับ ตัวตึงเอารับได้ครับ ระวังลูกตบมาแล้วครับยังรับได้ครับ ลูกยังฝักเอาข้ามไปแล้วครับอยู่หมู่ 7นะครับ จะหยอดหรือจะตีเอาหยอดครับโอ้ยังได้อยู่ครับยังรับได้ครับ มาแล้วจังหวะสุดท้ายหยอดครับ ฟ้าใสว่าไงยัง <laughs> ไม่รู้กันครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รู้กันนะครับ เป็นฝั่งของหมู่ 7ได้แต้มนะครับ อ้าว ส่งมาแล้วครับไม่ข้ามครับโอ้โห ผิดฟอร์มเลยคุณน้อง
ฝั่งนี้คือหมู่ 7นะครับฝั่งนั้นคือหมู่9นะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ทางฝั่งหนองแรงได้ส่งครับ เพื่อความสนุกสนานครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภายในบ้านนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะ ขอนักฟุตบอลจากทางอบตนะครับ ทางหมู่ 7นี่รอนานแล้วครับท่านอาจารย์ที่เด็ดบอกนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับมาเลยนะครับ ทางหมู่ 7รอนานแล้วครับ มาครับมา นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับท่านอาจารย์ หัวไอ้หัวส่งตัวแทนมาได้หัวหัก มาแล้วครับเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่ครับ เชิญทาง เต็นท์นะครับ ไม่ต้องส่งรายชื่อนะครับมาเลยรู้จักเลยครับมาเลยนะครับทางนี้รออยู่นะครับ ตอนที่รอนักกีฬาก็ดูวอลเลย์บอลไปพลางก่อนโอ้โหเจอลูกบล็อกของฟ้าใสได้เลยครับโอ้โห นะครับ
ครับนักฟุตบอลชายจากองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวีครับมาหรือยังครับอีกสองท่านครับพร้อมลงสนามครับ มาถึงแล้วรายงานตัวครับ
รีบเลยครับรีบเลยครับ ส่งมาเลยครับรีบเลยนะครับ เพราะว่าทาง หมู่ 7ท่านรอนานแล้วครับท่านพร้อมตั้งแต่ ตี 4:30 เมื่อเช้าเนี่ยครับ เป็นลูกออกนะครับ หมู่ 9ได้ส่งครับ โดยคุณครูเบียร์นะครับเป็นคนส่งนะครับ <laughs> มือตบสกัดกันอ้าวข้ามไปแล้วครับ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่มาแล้วครับ จับเล่น โอ้คุณน้อยยังใช้ได้อยู่ครับลงไหมครับ นักกีฬานะครับนักกีฬาทางองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งรุยของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่ผม มองเห็นอยู่ครับแวบๆนะครับเพราะว่าทาง ทีมหมู่ 7นี่ท่านรอนานแล้วนะครับ ถ้ามีความพร้อมยังไงก็หรือมีปัญหาอะไรก็มาแจ้งกรรมการทาง กองอำนวยการด้วยนะครับ ตอนนี้นักกีฬาหมู่7ของเราพร้อมแล้วครับ ทั้งคนชมคนเชียร์มาพร้อม ข้างสนามเต็มหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้ เหลือแต่ท่าน เจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งวีของเรานะครับขอทั้งสองท่านนะครับ ขอความกรุณานะครับท่านมันจะได้กระชับนะครับ เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันของเรายังมีอีกเยอะนะครับให้เสร็จสิ้นก่อนบ่ายโมงนะครับ ครับผมครับผม ขอกราบเรียนเชิญนะครับเจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งวีของเรานะครับ ทั้งสองท่านนะครับขอสองท่านนะครับ ทางนักกีฬาหมู่7ของเรา รอนานแล้วนะครับ
มาริสา ผู้ฝากนะ
รอสักครู่ครับมีหนึ่งถึงจะมีสองตามมาครับ ตอนนี้รอนักฟุตบอลนะครับทีมโรงเรียนบวกกับอบตครับ พอดีคุณครูทีเด็ดนะครับสั่งจาก สโมสรครับบุรีรัมย์ ตอนนี้กำลังลงเครื่องที่สนามบินอุบลราชธานีครับ
ผู้ว่าได้จับลูกผู้เมื่อยล่ะ ว่าได้จับ
เพราะว่าวันนี้จะครับ ขยี้หมู่7นะครับ ก็น่าจะตอนนี้ครับลงเครื่องนะครับ ลงเครื่อง
น้ำอยู่ใน น้ำอยู่ในถังนะลูกใส่ไว้อยู่ทิวหากระติกใส่ หากระติกหาลังก็ได้ที่อยู่ในห้องผู้ที่เรียนนั่น หาลังในห้องผู้ที่เรียน
ไม่ตาย จ้า น้ำกินบ่
เอาแต่มาขอเวลาพักนี่เนาะ
ตบเอื้อยเออ
20 ต่อ 13
เลยสมแล้วยุพูน เสือไปเสือมากเลยสิออก แล้วหาเตยสวมหลายที่ละออกมาสับ เทศบาปแต่เล่าเด้อ
มาหมองเดียวเลย มาแต่สมผู้เดียวเลยไปมาสอง โอ้ โห คู่เอาได้ แกมาแล้วแกมาแล้วแกมาแล้วยอด
อาบน้ำอยู่
ยอดครับสุดยอด
75 บาท ได้บางนึงนี่โอ้ยแต้มได้บ่บางนึงอ่ะได้บางนึง
เอาพร้อม เสิร์ฟดีใส่ไหนนั่นคนน้อยๆเสิร์ฟดีใส่ไหนนั่น วน แค่มากูเบียร์เอาได้เลยครับ วนสูงไปเลยครับ ยอดแล้วออก แห้งพอแห้งพอ ไม่ลงเลยไม่ไงนายตู้ นักกีฬาเขาบอกมี มาชุดนั้นละ มา
ไปบอกเล่า เข้าไปเป็นนักกีฬาฟุตบอล อะไร
แก้ม
โอ้
เป้งไรดำสิเซ่
กูละอันสองอัน
ใส่ยาพิษอยู่บ่
เอาบ่น่ะ
เจ๊แผนกว่าบ่เติมน้ำเลย นี่เด้เจ๊
หมู่ไหนพร้อมลงเลยนะครับ นักกีฬา
บ่ได้เบิ่ง
ครู